ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับคุณผู้ชมครับมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สิบเก้า นะครับ ปีนี้มี สี่ร้อยสามสิบห้า สำนักพิมพ์ เก้าร้อยยี่สิบสาม บูธนะครับ มีหนังสือเปิดตัวใหม่จำนวนมากนะครับ และที่น่าสนใจขายดีที่สุดคือ I am Malala นะครับ ชีวิตการต่อสู้เพื่อสิทธิการศึกษาของเด็กผู้หญิงนะครับ ซึ่งมาลาล่าเนี่ยเป็นชาวปากีสถานนะครับ อายุน้อยที่สุด สิบเจ็ด ปีนะครับ ได้รับรางวัลโนเบลนะครับ สาขาสันติภาพครับ คุณอนุวัฒน์ฮะ
อ่ะที่ที่เห็นนี่แหละฮะประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ก็มีคนอยากรู้เรื่องราวเยอะทีเดียวนะครับ
หน้าปกดูหนุ่มนะ
แหมคุณมันก็ต้องมีแต่งอะไรกันบ้างนะฮะแต่ว่าเทรนด์หนังสือเยาวชนก็มานะครับแล้วก็มาแรงก็มีเรื่องสั้นโลกออนไลน์เป็นที่นิยมของวัยรุ่นอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ค่ะซึ่งเรื่องค่านิยม
ครับ
สิบสอง ประการ งานหนังสือจัดเสวนาแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อปลูกฝังค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ให้ครูอาจารย์แลกเปลี่ยนเทคนิควิธีสอนให้เด็กๆนำไปใช้กันนะคะ ซึ่งมหกรรมหนังสือจะ ชมแล้วเนี่ยนะคะมากกว่า สามแสน คน แล้วก็จะมีไปถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หรือว่าอาทิตย์หน้าก็ไปเที่ยวกันได้เยอะๆนะคะ